กลุ่มตัวเลขนักบริหารที่ดี ควรมีเบอร์โทรศัพท์และกลุ่มตัวเลขดังนี้ กลุ่มตัวเลข หนึ่งห้าห้าหนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง สามห้าห้าสาม สามเก้าเก้าสาม ห้าเก้าเก้าห้า เลขกลุ่มนี้เป็นเลขดีสำหรับนักบริหาร นักบริหารนั้นต้องมีความอดทนอดกลั้น และเป็นนักบริหารที่มีสติปัญญาที่เยี่ยมยอด การเป็นนักบริหารที่ดีต้องคอยหมั่นตรวจสำรวจตรวจดูความผิดของตัวเองด้วยเสมอ มีอะไรต้องแก้ไขต้องดูด้วย ต้องหมั่นตรวจดูความผิดความชอบของตัวเองด้วย คือดูทั้งที่ทำดีและไม่ดี คุณสมบัติของนักบริหารที่ดีต้องมีคุณธรรม มีความเมตตา เอื้ออารีใจกว้าง และที่สำคัญคือมีความเฉียบคมล้ำลึก ต้องยอมรับผิดที่ตัวเองทำผิดด้วย ต้องกล้าที่จะรับฟังคำติชมของผู้อื่น เกี่ยวกับตัวเรา ต้องอดทนฟังจนจบได้จึงจะถือว่าเป็นผู้นำที่ดี เพื่อจะได้นำสิ่งไม่ดีมาแก้ไข ไม่ใช่อะไรกูถูก กูพูดถูก อยู่ทั้งหมด อยู่เสมออย่างนี้ไม่ได้ อ่อนน้อมถ่อมตนทำให้คนก้าวหน้า อวดเก่งอวดกล้าทำให้คนล้าหลัง ท่านผู้ฟังครับ เรื่องของการเป็นนักบริหาร เป็นสิ่งสำคัญที่สุดคือมีความอดกลั้นอดทนสูง และต้องรอคอยโฉบเหยื่ออยู่เสมอ มิใช่กล้าบ้าบิน โดยไร้สติอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ท่านผู้ชมครับ การเป็นนักบริหารหมายเลขโทรศัพท์ก็มีความจำเป็น เพราะว่าเราเป็นนักบริหารผู้นำเลขต้องดี เบอร์ต้องดี จึงจะส่งผลให้กับนักบริหารนั้นได้เหมือนเพิ่มเติมพลังให้กับตัวนักบริหารได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียว แต่การจัดหมายเลขโทรศัพท์บางครั้งบางคนนะครับ เขาจัดนั้นหมายเลขโทรศัพท์ เจ็ดตัว สามตัวแรกเสีย อย่างนี้ก็ส่งผลเสียครับ การจัดเบอร์ดีนักบริหารควรมีเลขดีทั้งหมด เก้า ตัว ผลรวมต้องดีด้วย จะช่วยให้พลังของนักบริหารดีเยี่ยมที่สุด แต่ที่สำคัญที่สุดสติต้องมาก่อน นี่คือความหมายของนักบริหารที่ดี นักบริหารครับ ถ้าหากท่านหาไม่ได้จัดไม่เป็นทักมาพูดคุยกับผมยินดีให้คำปรึกษาเรื่องเบอร์โทรวางใจผมทอวิโรจน์เจ็ดแปดเก้าหนึ่งหกแปดวันนี้สวัสดีครับ